โปรโมทไปเลย นี่คือกล้าพันไม้มะค่าโมง เป็นไม้ที่เนื้อดี เนื้อแน่นโตเร็วและระบบรากดีมาก ท่านที่เห็นเฟอร์นิเจอร์ ไม้มะค่าสวยๆ ราคาเป็นหมื่นเป็นแสน อันนี้แหละครับไม้มะค่าโมง มะค่ามีอยู่2ประเภท คือมะค่าแต้ซึ่งโตยาก แต่นี่มะค่าโมงโตเร็วมากนะครับ สายพันธุ์ที่นี่เป็นสายพันธุ์ที่โตเร็วแล้วก็ทนโรคทนแล้ง มีความสูงเกือบท่วมหัวผมนะฮะ ประมาณเมตรครึ่ง เรามีอยู่ประมาณโดยประมาณ 5,000 ต้น ใครที่ต้องการก็โทรมาได้ที่ 0896124007 ของยางนานะฮะ ศูนย์ศึกษายางนาแก้หนี้แก้จน หรือไปที่กลุ่มยางนามีค่าดังทองคำหรือณรงค์ สังขโห เฟซบุ๊ก หรือไปที่ YouTube ก็ได้ครับ ถ้าพิมพ์คำว่าณรงค์ สังขโห ท่านก็จะเห็นรูปร่างของไม้มากมาย นี่ไม้มะค่าท่านชมครับมีความงาม มีความสดใส สวยงามมาก ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเริ่มที่ 10 บาท 15 บาท แล้วก็สูงใหญ่ มีความรอดเกือบ 100% นะครับ ติดต่อมาที่เรานะครับ นั้นอีกที 0896124007 จำนวนมากก็ไปส่งถึงที่ครับ